สิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดกับครอบครัวบ้านฉัตรบริรักษ์ทำให้ชาวเน็ตตื่นเต้นเป็นพิเศษหลังจากที่น้องวันใหม่เปลี่ยนพฤติกรรมการต้อนรับพี่ชายไปอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการไม่ไหว้สวัสดีหรือไม่แสดงความเคารพเลยเมื่อพี่ชายหน่องธนามาส่งที่โรงเรียนคลิปที่ถูกแชร์จำนวนมาก https://www.sanook.com/video/ แสดงให้เห็นภาพที่น่าแปลกใจของน้องสาวคนเล็กที่มักมาพร้อมพี่น้องทุกครั้งแต่ในวันนี้กลับมีปฏิกิริยาที่แตกต่างออกไป ครอบครัวนี้เคยเป็นจุดที่สะท้อนความอบอุ่นและความใกล้ชิดระหว่างพี่น้องอย่างชัดเจน โดยเฉพาะวันที่พี่ชายเดินทางไปส่งน้องสาวทุกวันเป็นสิ่งที่แฟนคลับและผู้ติดตามต่างชื่นชอบเพราะแสดงถึงความเข้าใจและรักษาความสัมพันธ์แบบธรรมชาติแต่ดราม่าเกิดขึ้นเมื่อเห็นคลิปนี้ซึ่งน้องวันใหม่กล่าวสวัสดีอย่างธรรมดาแล้วมีการพูดคุยแบบปกติจนชาวเน็ตตั้งคำถามว่าทำไมเธอถึงไม่ไหว้พี่ชายหรือน้องลืมไหม บางทีอาจมีสาเหตุที่ซ่อนอยู่เช่นการที่แม่ไม่ได้สอนเป็นประจำหรือเปลี่ยนพฤติกรรมไปโดยไม่รู้ตัว ความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็ตามมาเช่นกันบางคนมองว่าเป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปหรือแม้แต่บอกว่าอย่าตัดสินเพียงแค่เห็นไม่กี่นาทีส่วนบางคนกลับชื่นชมว่าพี่น้องก็ควรแสดงความรักตามความเหมาะสมทั้งนี้ทั้งนั้นคุณคิดว่าการไม่ไหว้พี่ชายเป็นเรื่องผิดหรือถูกหรือคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมอยากให้เราพูดคุยกันเพิ่มเติมได้ไหม